It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust.
Wow.
สวัสดีครับ พบกับหนานการอินดีมทีมล้านนานะครับ มีทั้งสาระและไร้สาระไปด้วยกันนะครับ เรามาสนุกด้วยกันครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ มาปะมาพบนะครับกับหนานการนะครับ วันนี้มาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องนะครับ มาพร้อมกับลมนะครับ มีพายุเข้ามานะครับ วันนี้นะครับ มาพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของ 5 อ
Wow.
สุขสิ้นทุกข์ภัยนะครับ คงไม่มีใครนะครับปฏิเสธว่าในแต่ละวันที่ผ่านมานะครับ ความทุกข์นานาต่างวิ่งเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลานะครับ มากบ้างน้อยบ้างตามเหตุตามปัจจัยนะครับ ข้อสำคัญก็คือเมื่อประสบทุกข์ท่านสอนให้เราคิด คือคิดหาสาเหตุว่าทุกข์นั้นๆน่ะมันมาจากอะไรนะครับ แล้วก็แล้วดำเนินการแก้ไขโดยการแก้ที่เหตุนะครับ เหตุดีผลดีท่านจึงย้ำเตือนว่าถ้าอยากเป็นคนวิเศษต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดีนะครับ อาจารย์วศินทร์นะครับ อินทสระนะครับ นักปราชญ์ในพระพุทธศาสนาท่านได้กล่าวไว้ว่าความทุกข์ทำให้คนคิด ความคิดทำให้คนฉลาด ความฉลาดทำให้คนมีความสุข ความสุขทำให้คนเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลินทำให้คนประมาท ความประมาททำให้คนผิด ความผิดทำให้คนเป็นทุกข์ ความทุกข์ทำให้คนคิดนะ เวียนกันไปเช่นนี้นะ ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะครับ แล้วความคิดนะครับทำให้คนฉลาด แล้วก็ความฉลาดทำให้คนมีความสุข เหตุนี้นะ 5 อ จึงสามารถก่อสุขนะ สิ้นทุกข์ภัยจริงๆ นะครับ อ ที่ 1 ก็คืออ่อนน้อมนะครับ คนเราต้องแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน โดยการน้อมกายลงไหว้ โค้งคำนับ ให้การ แล้วก็รับความเคารพอย่างนอบน้อมนะ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือความงามที่ทรงคุณค่าอย่างไทยนะครับ จำได้ไหมนะครับ พสกนิกรชาวไทยได้เห็นภาพแห่งความงดงามประทับใจที่สุด แล้วก็ทรงคุณค่าที่สุดเหนือคำบรรยาย ภาพนั้นคือเมื่อสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ บรมราชชนนีเสด็จกลับจากต่างประเทศ วันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มหาบพิตร เนาะ นะครับ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองนะ เพื่อถวายการต้อนรับสมเด็จย่า ขณะที่สมเด็จย่าเสด็จลงจากเครื่องบิน จากพระที่นั่งถึงราชพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 เนาะ เสด็จเข้าไปทรุดพระวรกายนะ ลงแทบเบื้องพระบาทของเสด็จแม่ ทรงกราบลงที่พระบาททั้งสองของเสด็จแม่ สมเด็จย่าทรงก้มพระวรกายลงแล้วทรงประคองพระราชโอรสด้วยสองพระหัตถ์ ให้ทรงยืนขึ้นแล้วทรงสวมกอด ทรงจูบพิศที่พระปรางทั้งสองของพระราชโอรส ภาพนี้เป็นภาพที่พสกนิกรชาวไทยต่างซาบซึ้งใจเป็นที่สุด และนี่แหละคือที่สุดแห่งความอ่อนน้อมของพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็อีกหลายภาพที่ทรงพระราชทานมุทุธรรมนะ คือความอ่อนน้อมแก่พสกนิกรของพระองค์ สมควรที่เรา ชาวไทยนะ จักน้อมนำพระราชจริยวัตรใส่เกล้าใส่กระหม่อม เพื่อเป็นสรรพสิริสวัสดิ์ขจัดทุกข์ภัยโดยทั่วกันนะครับ อันที่สองอ่อนไหว เฮ้ย อันที่สองอ่อนโยนนะครับ <laughs> เราต้องให้ความอ่อนโยนนุ่มนวลซึ่งกันและกันนะ ด้วยการพูดดีต่อกัน ทำดีต่อกัน แล้วก็คิดดีต่อกัน การพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับ เป็นสะพานสร้างไมตรีให้มีต่อกัน การอยู่ร่วมกันต้องมีคำขอโทษ เสียใจ ขอบคุณ ยินดีนะ ด้วยน้ำใจไมตรีที่แท้จริง ไมตรีเมตตาเป็นที่มาแห่งความอ่อนโยนนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คืออาทร เราต้องให้ความห่วงใยแก่กันโดยการช่วยเหลือจุนเจือ ผ่อนคลายความทุกข์ให้กันนะ ด้วยใจที่เมตตากรุณาและก็กตัญญูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับ แล้วก็ความเอื้ออาทรเป็นความดีอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถสร้างสรรค์จรรโลงโลกสังคมได้ทุกระดับนะครับ อย่าลืมว่า ไม่มีความดีใดไม่มีค่า แม้เพียงเสี้ยวดอกหญ้าหรือเศษฝุ่น ทุกความดีโอบเอื้อเกื้อการุณ ช่วยค้ำจุนสังคมไทยให้ร่มเย็น แล้วก็อันที่สี่นะครับ ก็คืออดทนนะครับ ต้องให้ความเข้มแข็งแก่กันโดยการสู้กับงานหนัก แล้วก็ความทุกข์ยากต่างๆ นานานะครับ กิริยาวาจาที่ถูกเหยียดหยาม เราต้องสู้และเป็นอยู่ด้วยใจที่หนักแน่นมั่นคง จงอดทนยิ้มรับกับทุกสิ่ง ทั้งความจริงความเท็จอย่าเข็ดหนา อะไรเกิดก็ต้องเกิด เปิดอุรา เป็นบทเรียนศึกษาทุกท่าทีนะครับ ก็ห้านะครับ ก็คืออภัย ให้ความไม่ถือโทษแก่กันนะ โดยระงับความโกรธ ตัดความอาฆาตพยาบาทให้ขาดออกไปนะ ด้วยใจที่สงบแล้วก็เยือกเย็น เพราะฉะนั้นนะ จงอภัยให้กันเถิด ทั้งนี้เพราะถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง หาสามัคคียากลำบากจัง ความเผลอพลั้งมีทั่วทุกตัวคน บัดนี้เราชาวไทยไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน โปรดให้ความอ่อนน้อม อ่อนโยน อาทร อดทน แล้วก็อภัยนะ ซึ่งกันและกันเถิด แล้วก็ชีวิตจะได้มีความสุขนะ สิ้นทุกข์ภัยโดยแท้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ 5 อ นะครับ ก่อสุขสิ้นทุกข์ภัยนะครับ สำหรับในเรื่องราวนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ทั้งยกหัวข้อเข้ามาแล้วครับ ก็เปรียบเทียบนะครับ เป็นบทกลอนนะครับ แล้วก็เอามาพูดคุยนะครับ ให้กับวันนี้นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ มากันนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากอย่าลืมนะครับ วันนี้ทำคลิปนะครับ ก็มีพายุ มีฝน <laughs> มีฟ้าร้องด้วยนะครับ ก็เสียวๆ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เพื่อที่จะได้อรรถรสและบรรยากาศนะครับ ที่ท้าทายนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ จะร่วมธุรกิจนะครับ กับตรงเราของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ อินดีมทีมล้านนาของเรานะครับ เราทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ทำธุรกิจ Marketing Network นะครับ ก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ถ้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ถ้าเข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอินดีมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ